คลิปนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานรถเข็นวีลแชร์ Kawamura รุ่น wavit วีลแชร์ที่ออกมาโดยคำนึงถึงสรีระของผู้ใช้งาน เพื่อความสบาย ปลอดภัย และการใช้งานที่ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยโครงสร้างเฟรมรูปตัว S ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ช่วยรองรับสรีระ ลดแรงกดทับขณะนั่ง และเพิ่มความสบายตลอดการใช้งาน มาพร้อมระบบเบรกสองจุด เบรกที่แฮนด์ด้านหลังสำหรับผู้ดูแล เบรกมือข้างล้อสำหรับผู้ใช้งานที่สามารถเข็นรถได้ด้วยตัวเอง มีให้เลือกทั้งแบบล้อเล็กและล้อใหญ่ โดยรุ่นล้อใหญ่จะมาพร้อมด้ามจับ เสริมดีไซน์ลูกคลื่น เพื่อให้จับถนัดมือได้มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการควบคุมรถด้วยตัวเอง ที่พักแขนสามารถเปิดปิดได้ง่าย เพียงกดปุ่มสีแดง ที่พักเท้าสามารถพับขึ้นและลงได้ กดปุ่มสีแดง เพื่อหมุนเข้าและออก และสามารถถอดออกได้เมื่อต้องการ การพับเก็บสามารถทำได้อย่างง่ายดาย พับที่พักเท้าขึ้น กดปุ่มสีดำด้านหลังเพื่อลดแฮนด์ลง ดึงตรงกลางเบาะขึ้น เพียงเท่านี้รถเข็นก็สามารถพร้อมสำหรับจัดเก็บหรือพกพาได้แล้วค่ะ Kawamura Wheelchair รุ่น wavit วีลแชร์ที่ใส่ใจทุกสรีระเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า